ท่านผู้ชมฮะก็ยังมีความช่วยเหลือต่างๆส่งกันลงไปในพื้นที่นี่คือกำลังพลจิตอาสาพระราชทานจุดบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 ก็เร่งลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในตำบลห้วยไร่ตำบลสักหลงอำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์นี่แหละครับมวลน้ำก้อนใหญ่มาจากตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ไหลมารวมกับมวลน้ำของแม่น้ำป่าสักแล้วก็ทะลักเข้าไปทั่วบ้านประชาชนอย่างรวดเร็ว ทหารก็ช่วยกันขนย้ายสิ่งของไปไว้บนที่สูงนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้เยอะเลยคือกระสอบทราย ก็กรอกแล้วก็นำไปวางกั้นในพื้นที่ไม่ให้น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าไปในบ้านนะครับที่อยู่ริมน้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำ พบว่าขณะนี้น้ำจากอำเภอหล่มเก่า ต้นทางนะฮะ ตรงแม่น้ำป่าสักแล้วก็ลำห้วยสาขาไหลลงแม่น้ำป่าสักน้ำยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นยังคงแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักตอนล่างเก็บของเลยนะครับท่านผู้ชมครับและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพราะว่าฝนในพื้นที่เนี่ยก็ยังมีอยู่ครับยาวๆเลยอ่ะจนถึงปลายเดือนนะฮะ
ค่ะ อืม